สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ GoodLifePodcast พื้นที่เงียบ ๆ ที่เราได้ฟังใจตัวเองบ้าง ค่อยๆ เข้าใจ และค่อยๆ เติบโตไปด้วยกัน วันนี้ตอนนี้ผมอยากมาคุยเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนเก่งแล้วแต่เหนื่อย นั่นคือ ความเก่งอาจไม่เพียงพอ ถ้าเราไม่ชัดเจนกับใจของตัวเอง ข้อที่ หนึ่งทำไมคนเก่งบางคนยังหลงทาง หลายคนมีความสามารถ เรียนรู้ไว มีผลงาน แต่กลับรู้สึกไม่ไปไหน เพราะเก่งอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าใช่ในทางที่เดินอยู่ ข้อ สอง ความเก่งพาไปไว แต่ความชัดในใจพาไปถูก คนเก่งไปเร็ว แต่ถ้าทางที่เลือกไม่ใช่ แปลว่า ยิ่งไปเร็ว ก็ยิ่งหลงเร็ว ความชัดทางใจเป็นเหมือนเข็มทิศ ไม่ใช่คันเร่ง ข้อที่ สาม คนที่รู้ว่าอะไรใช่และไม่ใช่ จะเปลี่ยนทิศชีวิตได้นิ่งกว่า คนที่รู้ว่าจะไม่ทำอะไรอีก คือคนที่ได้เปรียบ เขาไม่ต้องลองหมด เขาแค่ไม่เสียเวลากับสิ่งผิด เก่งเท่ากับไปได้ไกล ชัดเท่ากับตัดของไม่จำเป็นออก ข้อที่ สี่ ความชัดเจนทำให้ใจไม่ต้องลังเลทุกก้าว คนที่ไม่ชัดเหนื่อยกับการคิดใหม่ซ้ำๆ ถามตัวเองทุกเช้าว่านี่ใช่ไหม แต่เมื่อคุณชัด คุณจะเหนื่อยน้อยลง เพราะไม่ต้องต่อรองกับตัวเองตลอดเวลา ข้อที่ ห้า ความชัดไม่ต้องเสียงดัง แต่อยู่เบื้องหลังความมั่นคง คนที่เงียบที่สุดในห้องอาจไม่ใช่คนไม่รู้ แต่อาจเป็นคนที่รู้ชัดในใจแล้ว ความมั่นคงไม่ต้องพูดมาก แค่ใจไม่ลังเล ก็มีแรงไปต่อโดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ข้อที่ หก ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบรู้ ไม่ต้องรีบตัดสินใจ แต่ขอแค่อย่าหลุดจากการฟังเสียงภายในตัวเอง อยู่กับคำถามได้ คือความกล้า เพราะคำตอบจะเบ่งบานในเวลาที่มันควรมา ข้อที่ เจ็ด ชัดแล้ว แม้ช้าก็ไปได้ไกลกว่าเดิม คุณไม่ต้องเก่งที่สุดในรุ่น คุณไม่ต้องเร็วกว่าทุกคน แต่ถ้าคุณแน่ใจว่านี่คือทางของเรา คุณจะไม่ทิ้งมันง่าย ๆ และเมื่อไม่ทิ้ง คุณจะถึง เพราะนั่นคือใจที่เลือกแล้ว สุดท้ายนี้ ขอให้คุณใช้พลังชีวิตกับสิ่งที่จิตใจยอมรับจริง ๆ แล้วเส้นทางจะตอบแทนคุณด้วยคำว่า สุขใจในการไปต่อ แล้วพบกันใหม่นะครับ